ดีค่ะมื้อนี้ก็สิไปกินข้าวปลานะคะ มีหอดทาน มีเตา มีหมดทุกอย่างนะคะ แต่เบิ่งทรงแล้วเด็กน้อยฮ้องไห้ล่ะค่ะในรถ พู้น
Culpa,
บ่มีได้ฮอดไสดอกนี่
vale.
โอ้ย ไปขึ้นรถก่อนเด้อจ้ะ เมื่อยเมื่อย
ค่ะและแล้วก็ได้มาถึง บริเวณที่เราจะม่วนกรุ๊ปกันนะคะ นี่อยู่ในป่านะคะ มีบาร์บีคิวเยอะเลยค่ะที่นั้นคนเยอะด้วยค่ะ ไปดูข้างในเรื่อยๆนะคะ
ออกัสสวัสดีครับหรือยังลูก วันนี้มาทำอะไรคะ
Oh,
หืม
Rápido, rápido, rápido.
วันนี้มาบาร์บีคิวใช่ไหม
Oh, so. Hacemos paz.
วันนี้มาบาร์บีคิวใช่ไหมลูก
Oscar, pasa. Pasa. Ponete arriba, yo abajo.
นี่ค่ะ โอ้ยเตะไปโดนตูดป๊าป๊า
Es tu Oscar.
ออกะต้องทำไฟนะคะ ถ้าไม่ทำไฟมันไม่ได้อะ <laughs> ค่ะ ต้องทำไฟก่อน นี่ค่ะ มืออาชีพไหมคะ จุดไฟ ต้องทำไฟนะคะแต่อร่อยไหมลูก ผัดเส้น อันนี้เป็นผัดหมี่นะ ที่เมืองไทยเรียกว่าผัดหมี่ ไม่ใช่ผัดไทยนะ บางบางคนฝรั่งเข้าใจผิดนะ
ไม่ใช่
เห็นผัดหมี่คิดว่าเป็นผัดไทยอ่ะ
ผัดหมี่
มันก็มันสีเหมือนกันเนาะ
ผัดเส้นหมี่ไวๆ
เออ สีเหมือนกันอยู่
เอาไหม
ของหนูมีในในกระติกไอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบาสเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูออสการ์นะ ดูดู เปิดข้าวเหนียวกิน
กินเหรอ
ก็นั่นไง
ไม่กินผัดหมี่เหรอ
เขาเปิดข้าวเหนียวนั่งจกอยู่นี่บาสออกัสสวัสดีครับหรือยังลูก
วันมันจับข้าวเหนียว
ได้กินวะเนาะมื้อนี้ อันนี้เป็นโต๊ะส้มตำนะคะ ค่ะ แต่โค้กรอคนอยู่ รอคนอยู่ นะคะ นี่ ออกาอร่อยไหมลูก ป้าดนี่ค่ะควนออกหินหิน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำบาร์บีคิวนะคะ ที่บนภูเขานิดนึงนะคะภูเขาไม่สูง
อืม
แต่อันนี้เป็นเตาเอามาเองนะคะนี่ เตาอย่างดีนะคะนี่ เดี๋ยวจะไปตั้งที่นู้นเนาะจะทำน้ำยาหนมเส้นด้วยค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
โอเค
เห็นไหมเขาเขาทำสำหรับคนที่มีเตาด้วยอ่ะ
เนาะก็โอเค
แต่เตาตัวเองค่ะค่ะ ตอนนี้ทำไฟอยู่นะคะ นี่ ควันนะคะ ต้องทำไฟเองนะคะ ดูมือ
<laughs> ขวัญ
เดินไปทางนู้นเดินไปทางอะไร โอ้เดินไปโอ้เดินไปทางนู้น
เอาทางนี้ก็ได้อะ
มันเห็นตูดไหม
มีหลายมุม
เออถ่ายสวยๆ
เออได้แล้วได้แล้วอืม
เห็นไหมคะนี่
โอเคแล้วเธอจัดการง่ายกว่านะเนี่ย ให้คุณเจไม่ติดสักที
โอ้ฝรั่งกับคนไทยเนาะ คนไทยชอบไปกินข้าวป่า
เออ professional เดิน เลิศเลิศเลิศ
แล้วก็
ทีต้า
รู้ไหมอ่ากระดาษมันเวลา
มันฟัน
เป่าแล้ว
นะคะถึงขั้นตอนเสียบหมูแล้วเด้อนี่หมู นี่ค่ะเรามากินข้าวป่าก็ต้องเสียบหมูนะคะนี่ติดสนใจติดต่อได้นะคะนี่ผักนะคะไม่ใช่หมู นี่ใครมาเกาะมาอะไรก็มาแวะ
อันนี้เนื้อค่ะเนื้อ
นี่ มาแวะได้ค่ะจะพาเที่ยวพาเที่ยว นี่ค่ะเสียบถ่ายมือค่อยเนี่ยนี่ เล็บมือค่อยไม่สวยนะไม่ได้ทำเล็บ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ นี่นี่ค่ะ คนวันนี้วันนี้วันแม่นะคะวันนี้
เออ วันแม่จ้ะ
อันนี้วันแม่นี่แม่ประจำเกาะไง
นี่มาไหว้แม่เนี่ยแม่อยู่เนี่ยมา
คอยนั่งรถมาบอกเอาวันนี้วันแม่เจ้าไม่ไหว้ค่อยหรอก
ไปใครล่ะ
นี่ค่ะบาร์บีคิวนะคะบรรยากาศดี
เออเจ้ากระไทยบรรยากาศพี่อ่ำแล้วไทยงาม
อุ้ยบรรยากาศดีย่าง
เสียบจังไหนเสียบ เอาบอกโอ้มันบีบมันบอกต้องเสียบข้างเง่าบอก
อันนี้โอเสียบโอเคไหม
นี่ค่ะคณะหมอลำซิ่งนะคะกำลังยังไม่เปิดวงค่ะเดี๋ยวสักพักก็จะมีหมอลำซิ่ง
เดี๋ยวหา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 ผ้าขาว
ได้เบิงหมอลำซิ่งไอ้ต้าเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วบ่เขาพากันเซิงอ่ะ
อ้าวจะหิวเข่าบ่ เออ
โอ้ดูตอนดูสัมันก็จุกยากกันตัว
ไม้เราเยอะอยู่เดี๋ยววางลง
เอา
ได้
เสียบด้านไหนนะเอาใหม่เอา
ไหนก็ได้อย่าให้มันขวางลำ
อย่าให้มันขวางลำใช่ไหม เสียบแบบไหนก็ได้นะคะอย่าให้มันขวางลำวสันมันจะได้สุกง่าย เพิ่งรู้นะนิน พี่โอรู้มาก่อนไหม
รู้
เอารู้อยู่แล้วป้าดหนูฝึกอยู่คนเดียวเหรอ
เออ
เสียบงามเนี่ยเขาเล่า
ป้าดน่ะไปทำงานร้านอาหารได้นะ
อืม
เออ
เรียนมาอยู่
เอาบ่
แต่ไม่เคยนั่นทำ
ป้าด หนูเสียบหนูเล่นเสียบมั่วเลยนะ
ไปเรียนเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ทำ
อันนี้เชฟ อันนี้เชฟใหญ่เสียบให้ดูนะคะนี่
ได้ใบประกาศเลยนะจะบอกให้
เอาบ่
เออ ก็สามารถเลยเด่น
นี่ค่ะเชฟใหญ่เสียบให้ดู นี่ค่ะแดดร้าย แดดร้าย ต้องมาหาฟืนเออต้องมาหาเศษไม้นะคะ ไปทำไฟนี่ นี่เราอยู่ เรามานอกนะคะ แต่เราก็ยังอ่าเหมือนบ้านนอกเหมือนเดิมนะคะ นี่ ฝุ่นคอกเตอร์ก็มีเห็นบ่ อืมมันมันละเขามาจับนะคะตำรวจมาจับคนลัก เอ่อของในธรรมชาตินี่ ต้องเอาไป เฮ็ดไฟเนาะไปแล้วก็ถ่ายไว้ด้านหลังค่อยหน่อย เหมือนค่อยเดินไปทางโน้นเลย
เห็นดากใหญ่อ่ะ ทำเป็นล้มหน่อยทำเป็นล้มหน่อยสิ สะดุดสะดุดไม้ล้มดูวิกเตอร์ไม่มีเพื่อนเล่นว่าก็สงสารวิกเตอร์คอยบอกแล้วไม่มาวิกเตอร์จะเล่นกับใครก็พูดอยู่
เอาเอาคอปเตอร์ถ่ายคอปเตอร์หน่อยเจ้า เขามาจับเขามาจับเขามาจับคนลักใหม่แล้วบัดนี้คอปเตอร์ มามามาสิเอาไปใส่แล้วปะ มาเดี๋ยวถ่ายตามหลังให้มาเด้อ
วิกเตอร์เอาไม้ไปด้วยเร็ว
เอาหอบหอบเหมือนหน่อไม้นี่
หอบไม้ธัญญาหอบไม้ไปเร็ว
มันจะได้ติดเร็วๆ
ตรงนี้มันไม่เปื้อนตรงลาดราฮัทเนาะ มีสนามเด็กเล่น
ทีนี้ลมมันมาผ่านไง ลมมันไม่ผ่านแล้วทีนี้มันก็เลยติดยากรอบที่สามนะคะดังไฟทีนี้ให้โปให้มือโปไปดังแล้วนะนี่ มันไม่จะไปออมทานข่อยมือซื่อๆบ่เนาะ <laughs> มันไม่ดังไฟได้ไปเผาทานออกไหมให้เหลือแต่ขี้เถ้า เอามีหอดเตเบิ่งให้เบิ่งเตนี่
อุ้ย มีเปรด้วยเออคือดีเถอะ
มันเกิดเขาไงเขาเป็นเจ้าชายไงวันนี้
อ๋อ เอาเหลือตนผัวเจ้าไม่มีเขาอีนัง
เอาเก้าอี้ มายืนคุย ดูดูเพื่อนคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็แบบนอนนะ
มีเปล
เดี๋ยวไปซื้อ เพื่อนเพื่อนนอนคุยไงเพื่อนนอนคุย
ปอมแปมก็เอาเปลมาอันเดียวล่ะ
มีเป อันเดียวเอามาจากอเมริกานั่นน่ะ ขนมาจากอเมริกา
เออมันดีเนาะมันรับน้ำหนักได้เยอะ นี่ค่ะก๊อกน้ำธรรมชาติของเรานะ อุ้ยควันว่ะ ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เลยนะควัน
โอ้โห
บรรยากาศมีควัน นี่ค่ะ เอาถ่ายมือซิถ่ายมือ มือ นี่ ถ่ายช่วงมือนะ
อือฮึ
เออ ช่วงมือล้าง ป้าไม่พัดจะไรนะคะ นี่มะละกอสะอาดแต่เล็บไม่สะอาด <laughs> ไม่พัดจะไร นี่ค่ะบ่อน้ำธรรมชาตินะคะ น้ำนี้เขาเอาจากน้ำฝนนะคะ นี่
เออ
เออ
สุดยอด เสร็จแล้ว
เออเสร็จแล้ว
ไปล้างอีกอะ
เอาใส่เข้าไปหลังเนาะ
แค่นี้แหละล้างแค่เดียวพอ
แล้วสับใส่อะไรอ่ะ ใครจะไปล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อนให้คนเห็น
โชว์หน่อยสิ
อันนี้เป็นเนื้อนะคะนี่ เปิดเปิดออกแมงวันแตกพุง <laughs> แมงวันเข้าไปทำรังแล้วค่ะ นี่ เนื้อเอาเอาเข้าถ่ายถ่ายตรงเตานะ นี่อ่ะ นี่ค่ะ เปิดไป ก็เห็นครอบครัวนั้นมาทะเลาะกันเรื่องไฟทำไฟไม่ติดไง
สิขากันตายบอก
เออ เถียงกันเมื่อครอบครัวไหม
เออ
โอ้ยเยอะแล้วพอพอ
เอาเจ้าไป
อ่ะพอก่อนเนาะ
เออ
ว่าถ้าค่อยเป็นคนดูนี่ค่อยเมาเลยค่อยออกค่อยเข้า <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ก่อนเด้อนู่น นี่ค่ะบาร์บีคิวของเรานะคะ อีแล้วนะคะ บาร์บีคิวตะแสบค่ะนี่ค่ะเอาลงย่างเรื่อยๆนะคะ คนไทยนะคะ ต้องดูแลกันต้องกินด้วยกันนะคะ แชร์กันกิน นี่ค่ะ ในป่าม้วนม้วนอะไรค่ะผุนกังโฮมมาเด้อจากกินข้าวปลากัน ค่ะออกมาจากบ้านนะคะ ต้องกลับไปเอาผงชูรสเด้อนี่ ไม่งั้นไม่แล้วนะ
ผงนัวเนี่ย
เออผงนัว อุตส่าห์เอามาจากบ้านแล้ว กลับขี่รถย้อนกลับไปเอาผงชูรส
ป้าผงนัวคือถุงใหญ่แท้ค่อยซื้อถุงเล็กมากินเป็นปี
เอ้ย ก็ค่อยเอาไว้ถ้าออกงานตลอดเลยนี่
ออกงานอะไรตั้งแต่โควิดยังไม่ได้ออกเลย
เออ ค่อยอันนั้น ไอไม่ได้กินดอกที่บ้านแต่เวลาออกงานน่ะต้องกิน กินกับเพื่อนไง
อากาศที่นี่ดีบ่เจ้าอยู่เมืองไทยเป็นยังไง
กิน
ดีอยู่บ้านเรา
ตำบักหุ่งอีกแล้วนะคะ
ไม่เมืองไทยมันไม่ใช่ร้อนกว่านี้เหรอร้อนร้อนร้อนมันมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้นี่กลางร่มมันก็เย็นนะเนาะ
มีผักเหมือนซุแนวนะคะอันนี้ผักเอามาจากบ้าน ผักกาดสลัดนะคะแตงกวา
มันอยู่ชินมั้ง
ไม่เออเจ้าชินเจ้าก็ชอบอย่างค่อยีไปเมืองไทยแล้วค่อยจะ
แตงกวากะหล่ำป มะเขือเทศเดี๋ยวเปิด
ร้อนมาก
ค่อยร้อนมากเออค่อยอยู่ไม่ได้อะต้องอยู่แต่ในห้องแอร์
มะเขือเทศนะคะ นี่ พริกแห้ง
ก็พี่อยู่จอมเทียนไงมันก็เลย
มะเขือนะคะมะเขือนี่มะเขือ
โอ้มัน
อันนั้นไป
เหลือง
ก็เย็นเย็น
ทะเล
มะเขืออะไร
อยู่มั้งเออ
ทุกวัน
เอามานะคะจากบ้าน
มันก็เลยโอเค
โอ้อยู่ไทยกลางวันต้องเปิดแอร์ตลอดถ้าอยู่
อันนี้ซื้อนะคะนี่
อืม
ห้องน่ะ
ตำบักหุ่งงับทางงับเลยค่ะ มาด้วยจ้ากินข้าวปลาข้าวปลากับหนูนะคะ แซ่บหลายนะคะ พี่น้อง ครอบครัวคนไทยมาเจอกันอีกแล้วค่ะ ก็เลยต้องแบ่งปันความสุขกัน อันนี้ที่บ้านหนูหมักมาเองนะคะ แบ่งปันเพื่อนกินค่ะ อ่า นี่ค่ะ รอยยิ้มของเราคือรอยยิ้มจากคนไทยในต่างแดนนะคะ เราโครงการเราไม่ทิ้งกันค่ะ นอกจากยืมเงินนะคะ เวลายืมเงินนี่ทิ้งกันอัตโนมัติเลยค่ะ อืมค่ะ แสบค่ะ ค่ะแสบแสบ เออ นั่นแหละ เอาใส่เอาจานเอิญผู้ชายมากินให้เขาเจ้า อันนี้ก่อน
มีอยู่สองคนนอน
เอิญล่ะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังมาอีกผู้หนึง นี่จ้านี่แซ่บแซบนะคะเอออร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
อ่ะเอาชิมดิเอา
สุขสันต์วันแม่พูดด้วย
แซ่บ สุขสันต์ <laughs> สุขสันต์วันแม่ดิ
วันแม่ สุขสันต์วันแม่
สุขสันต์วันแม่
ว้า
แม่ครับรักแม่ครับรักแม่ครับก่อนพูดก่อน รักแม่ครับ
แม่อยู่บ้าน แม่อยู่บ้าน อ๋อก็ชอบกินขนมจีนไหมข้าวปุ้นอุ้ยปาก
ไม่ชอบบอกสิ
ไม่ชอบอ่ะ
ให้นาตัญญาดูดอทกากินที่
เส้นตะไอขูดมือ อร่อยไหมลูก ป้าไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์นะพี่อัพควัน สดทุกที่อะเหมือนอยู่ในสวรรค์เลยล่ะ
อ้าว
ยามากเนาะ
แซ่บบ่ อืม
อืม เขาก็บอกกินนะสิ
ยามากเหรอ
เบิ่งพุ่งเนี่ยมันแล้วแต่โตวิกเตอร์กินน้อยน้อย คนน้อย มันแล้วแต่โครงสร้าง นี่
เอาสับตะไคร้ใส่ด้วย
ป้าดนี่ค่ะ ขนมจีน อีกแล้วนะคะ อีกงาน ขากหลายนะคะ เชฟใหญ่ ได้ลูก ที่นี่ไม่มีหิมะลูก อันนั้นน่าจะเป็นเอ่อเกลือหรือเปล่า
น่าจะ มะนาว
ไม่มีที่นี่ไม่เคยหนาวไม่เคยมีหิมะลูก
ทำไมมันใส่มันที่มา
น่าจะควรเอาเกลือมาทิ้งเฉยๆ
ว่าเพราะว่ามันเยอะ
ใช่ปะไปเอา
พ่อชวนคุย
ลูกค่อยเลยนะ
ไอ้อ่างลูกก้อยไม่ได้เห็นนะ
มันจะได้แตะเลย
ถ้าเตะเอามาเลยนะ
ไอ้ลูกไอ้ไตเองแตะค่ะ
ครั้งละยี่สิบกิโลนะถ้าเตะลูกก้อยน่ะ
รุ่นนี้
เดี๋ยวมึงนั่งห่างๆกันเดี๋ยวมึง
บาด
ยังเขินอยู่เด้อ
มาลูกก้อยนี่คือจะได้หลายเนาะ
กลับแล้วนะคะ ป๊าด
ไม่มีอะไร
ที่หนาบวมให้เรามัน
ไม่มี
ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบทริปแล้วนะคะ ก็กำลังกลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะคะ ขอให้โชคดีทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ